สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวสปอร์ตไลท์โซล่าเซลล์รุ่น สองเจ็ดศูนย์ วัตต์ครับ ก็รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ คุ้มมากๆครับ อ่ะ เราทำไมว่าคุ้ม รุ่นนี้เอาบอกราคาไปก่อนเลยท่านจะได้สนใจ ปกติราคา หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาท แต่ ท่านสั่งภายใน สิบ ท่านแรก โปรโมชั่นเหลือ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ส่งฟรีเก็บปลายทาง ขอย้ำนะครับ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ส่งฟรีเก็บปลายทาง มาดูว่า เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ท่านได้ความคุ้มค่าอะไรไปบ้างครับ อย่างแรกเลยครับ รุ่นนี้ไฟ แอล อี ดี ทั้งหมดผมนั่งนับแล้วมีทั้งหมด หกร้อยสิบสอง ดวงเนี่ยครับ ไฟ ไฟ แอล อี ดี หกร้อยสิบสอง ดวง ซึ่งจัดว่าเยอะมาก หกร้อยสิบสอง ดวง นี่ เวลาจะซื้อโซลาร์เซลล์หนึ่งให้ดูว่าไฟ แอล อี ดี เขาเยอะเปล่า เพราะยิ่งเยอะมันยิ่งสว่าง เนี่ย หกร้อยสิบสอง ดวง แล้ว บางคนกลัวซื้อมาจะติดตั้งยาก ไม่ยากเลยครับ วิธีติดตั้งนะครับ เห็นไหมครับ มันมี มันจะมีหลอด หลอดโคมโซลาร์เซลล์กับ ตัวแผง วิธีติดตั้งครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดู ท่านก็ทำตามได้ โง่ๆอย่างผมก็ทำได้เลย เนี่ย เสียบ ปุ๊บ เนี่ย แค่นี้ติดตั้งเรียบร้อยแล้ว เสียบให้แน่นๆ เนี่ย แค่นี้ติดตั้งเรียบร้อยแล้ว เนี่ยคือการติดตั้ง เนี่ย เมื่อติดตั้งเรียบร้อยเห็นปะ มันจะมีไฟบอกสถานะกระปิ๊บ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 บอกว่ากูชาร์จอยู่นะอะไรอย่างเงี้ย เนี่ย ติดตั้งง่าย และที่สำคัญครับ สาย สายยาวประมาณ ห้า เมตรครับ ซึ่งเพียงพอสำหรับการใช้งาน แต่บางคนบอกเฮ้ยอยากได้สายยาวเพิ่ม เราก็มีสายยาวจำหน่ายครับ ต่อสาย ห้า เมตรก็ เก้าสิบเก้า บาท สิบ เมตรก็ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ท่านจะต่อ หนึ่งร้อย เมตรก็เอาซื้อ สิบ เมตรมาต่อติดกันร้อย มันก็ได้ร้อยเมตร ไม่รู้จะต่อไปไหน และที่สำคัญครับรุ่นนี้ เปิดปิดอัตโนมัติไม่ต้องเปิดเองครับ คือท่านซื้อไปท่านก็เสียบสาย หลังจากนั้นท่านกดตรงนี้ครับรีโมท รีโมทไม่ต้องห่วงครับว่าเฮ้ยแถวบ้านไม่มีร้านถ่านขาย ถ่านมีให้ครับ ถ่านรีโมทมีให้ ชุดน็อตติดตั้งมีให้ มีให้หมดทุกอย่าง คือ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทจ่ายจบ ที่สำคัญครับ ดู โอ้ย เปิดปิดอัตโนมัติเห็นปะทำไม แค่เสียบสายไม่ต้องใช้รีโมทก็ได้ แค่ท่านเสียบสาย และท่านลองคว่ำแผงโซลาร์เซลล์ดู นี่นะ เห็นปะ คว่ำแผงโซลาร์เซลล์ดู ทำไมต้องลองคว่ำแผงโซลาร์เซลล์ ก็สมมุติว่ามันเป็นตอนกลางคืน ถ้าตอนกลางคืนคือมันไม่มีแสงใช่ปะล่ะเออเราก็ตั้งคว่ำแผงโซลาร์เซลล์ พอกลางวันปุ๊บ อ่ะ แสงมา อ่ะ คว่ำอาจจะดูยากไป อ่ะ สมมติอันนี้กลางวันใช่ปะ กลางวันน่ะ มันก็รับแสงปกติเห็นปะ มีไฟกระพริบปิ๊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 บ พอกลางคืนอ่ะ ไม่มีแสง ผมเอาอันนี้ปิดแผงโซลาร์เซลล์ไว้ เห็นปะ เราไม่ต้องทำอะไรเลย รีโมทก็ไม่ต้องใช้ด้วยครั้ง เอาเครื่องทิ้งไปเลย เห็นปะไม่ต้องใช้รีโมท แต่ใช้ด้วยก็ได้รีโมท รุ่นนี้สามารถปรับลดความสว่างได้เนี่ยดูนะ สว่างน้อยเห็นปะความสว่างมันจะน้อย เนี่ย กดมันจะมีปรับความสว่างน้อยอ้าวสว่างจ้า เห็นปะความจ้าของแสงมันจะมากขึ้น อ่าความสว่างน้อย เห็นปะมันจะแบบค่อยๆสว่างกดคาไว้มันจะค่อยๆสว่างน้อยลงถ้ากดคาไว้มันค่อยๆจะสว่างจ้าขึ้นเห็นปะ คือรุ่นอื่นนะมันปรับแค่ได้แค่สองระดับรุ่นนี้ไม่รู้กี่ระดับอ่ะดูนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าประมาณแปดเก้าระดับอ่ะถ้าเกิดขี้เกียจกดก็กดคาไว้ นะ คือแบบโดนเมียบ่นว่าแสบตาก็กด กดปรับสว่างน้อยถ้าเกิดเมียบอกว่าเฮ้ยไม่เห็นรุ่งเลย กดสว่างมาก และที่สำคัญตั้งเวลาปิดได้เนี่ยมีตุ่มตั้งเวลาปิด ใช้งานง่ายเห็นไหม เนี่ยเอาไป เอาแผงไปไว้รับแสงกลางคืนมามันติดเอง ด่วน จำนวนจำกัดราคาพิเศษเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทไปหาที่อื่นนี่ไม่ได้ราคานี้นะไปหาที่อื่นนี่แบบราคาแพงแล้วก็ได้ตัวได้ตัวโคมหลอดไฟกระจึงเดียวส่องไม่สว่าง โคมดีเขาต้องกล้าบอกบอกจำนวนหลอดไฟนี่เห็นปะหกร้อยสิบสองดวงผมนับไปแล้วอาจจะนับผิดสักดวงสองดวงก็ให้อภัยกันด้วย แต่มันเยอะจริงๆดูดูเปรียบดูที่ตาดูที่ตา มันเยอะจริงๆเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทตัวโคมโอ้ยเห็นไหม แสงถ้าแสงมันแสงไม่พอไม่ได้รับแสงพอมันจะไฟมันจะติดตัวโคมนี่ มีรีโมทดูกล่อง ตัวโคมรับประกันหนึ่งปีกันน้ำกันแดดกันฝน ฝนตกไม่เป็นไร กันน้ำกันแดดกันฝน รับประกันตัวโคมหนึ่งปีเต็ม แผงโซล่าเซลล์ ไม่มีที่ไหนกล้ารับประกันขนาดนี้นี่มีที่นี่รับประกันสามปี คือแผงนี่นะ แผงท่านไม่ใช่แบบเอาค้อนไปทุบแล้วก็บอกว่าแผงแตกเขามาขอเคลมเดี๋ยวจะโดนนะแผงอะเอาไว้เฉยๆมันก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะวัสดุอะมันไม่ใช่พลาสติกคือถ้าเกิดโซลาร์เซลล์รุ่นถูกๆอะแผงมันจะเป็นพลาสติกเว้ยโดนๆไปแผงมันจะพองแต่เนี่ยมันมันเป็นแบบ ไม่ใช่พลาสติกอะมันเป็นมีแก้วอยู่ข้างบนมั้ง ดูจากฟังเสียงแต่มันดีแน่นอน สนใจก็แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรได้เลยเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทหมดแล้วหมดเลยนะ คือลูกค้าส่วนใหญ่ชอบมาแจ้งช้าตัดสินใจช้าแล้วพอของหมดก็มาโอดอวนว่าทำไมไม่ได้ของก็ของมันหมดแจ้งชื่อที่อยู่ได้เลย มีไม่มาก ขอบคุณครับหรือ ถ้าเกิด ขี้เกียจพิมพ์ก็โทรมา ศูนย์ เก้า สอง สอง เก้า ศูนย์ ห้า เก้า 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 บอกว่าโซลาร์เซลล์สองร้อยเจ็ดสิบวัตต์ ด่วนจำนวนจำกัด